มันอีหนูปิ้ง
อืมปิ้งกินแซ่บๆโอ
กุ้งเด้อจ้ะอุ้้ย อุ้ย
บาด
ดูนะ ทั้งกุ้งทั้งปลา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ถือช่วงนี้เนาะ
จ้ะ
ช่วงไต่บ่ถือครับผมถือบ่หลาย ช่วงนี้ก็สิแล่นคือ
แล่นไปไสล่ะ
แล่นจะมอง หนาว ช่วงไต่ท้องสามตัว กระปูก็มี
อือ
เอาไปจีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าหาใส่ตุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับใส่ตุ่มใส่หม่องใส่ตุ่มกุ้งครับมื้อนี้ใส่หม่องแหน่จักสองสามด่างเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมจะสิโศกสิมานซำใดกะรอลุ้นรอชมเนาะ ครับมื้อนี้ขึ้นมาครับผมหลังจากมาหาเห็ดแล้วก็มาเลยเนาะ
จ้ะก็เลยบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะจ้ะ
ครับ ครับผมผมบ่ได้ใส่เบิ่งเด้อครับมื้ออื่นเช้าจังสิยามให้เบิ่งเนาะ
จ้ะ
ครับผมไปลุ้นไปชมน้ำลูกน้ำหลานครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปเลยจ้า
ไปเลยครับให้ไปลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนเด้อครับผม ครับผม
ยามหมอง
ยามมองแต่เช้าน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับเมื่อคืนมานอนอยู่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับมาใส่ตุ่มน้ำครับผมใส่หมองน้ำ
มื้อนี้บ่ได้พาหาเห็ดเด้อจ้ะ
นี่ก็ ใส่หมองเด้อครับ
เพราะว่าเห็ดเพิ่นกะห่างเนาะจ้ะ โอ้ถือแน่อยู่ตัวละอ้าย ปาด ตัวงามแน่อยู่เด้อจ้ะเป็นหมองสามเส้นเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เป็นปลาหางเหลืองเด้อจ้ะ
ครับ
ของใหม่จ่อย
ช่วงนี้หนาวแห้งเลย
มื้อนี้อากาศเย็นแห้งเนาะจ้ะ
ครับใส่มันขึ้นมาค่ำๆ
มาแต่หาเห็ดก็มาเลยเนาะจ้ะ
แม่นครับ แต่คอมเมนต์ บ่ได้ตอบ
กลับไปจังสิตอบเด้อจ้ะ อุ้ย ปุ่นนะ
แม่ตัว
แม่นจ้ะ พอได้เปียงพอได้ปลดอยู่เนาะจ้ะ อู้ดิ้นอู้ ปาด
ถือข้างๆเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าได้พาละรอบหนึ่งเนาะจ้ะ
ครับมาละเทื่อนึง ขายิบจัก
ปาด
ขี้เหงื่อขี้เหงื่อ
หมองสี่เส้นเนาะจ้ะ
ขี้เหงื่อเอ้ย ใช่ลูกห้ามเบิดเลยบ่ ขึ้นมาอยู่พี่บ่
อุ้ยหมอจับแบบได้แล้วนะ
จับ ถือช่วงนี้เนาะ
จ้ะ
ช่วงไต่บ่ถือครับผมถือบ่หลาย ช่วงนี้ก็สิแล่นคือ
แล่นด้วยใส่ละ
แล่นจะมอง หนาว ช่วงไต่ท้องสามตัว กระปูก็มี
อือ
เอาไปจีเลย ช่วงนี้ถืออยู่
พอได้ปลดเนาะ มีบ่ทางนั้น
นี่ ของ
อืม
เต้ใหม่เบิดเลย เท่านี้ละคือ
อืม
ยังอยู่
ปลาหยังปลาเสื่อมบ่
ปะกัง ซ่อนกัง เบิดเลย เบิดเลยน้องเพื่อนเอาละ นี่เด้อครับมอกสีเส้นครับผม
แม่นจ้ะ
ตัวเสื่อมเนาะตัวเสื่อมเนาะ
ตัวงามเนาะ แม่น
แต่แต่บ่หลาย
พอดีปีกเนาะจ้ะ
ครับ ไปจะไหน ปวดโค้คนวะ โอ้ คุณน่ะ
ทั้งกุ้งทั้งปลา
นั่น โอ้ต้นอยู่เด้อครับนี่ หลังแรกครับผม
เหลื่อมบ่
เอาเลื่อมละ แดดออกแล้วก็เลื่อมตัว ตาไม่ไหมครับผม
จอบ่
จะจอกระจอที่เลย
อู้
ข้าวมากๆงามเนาะ
ตัวกุ้ง
เอาเอาออก จออยู่บ่ พอจอกระจกเอา คิดบ่ได้ได้จอคือเก่า
จีบก็จอ
จอคือเก่ายังวะบ่ต้องจอดอก เออเฮ็ดอันนี้นั่นแล้วมันจะง่าย เสียดาย สิบแตกมันสิใส่บ่ได้ ตัวงามครับกุ้ง กุ้งซิว ยังเอาออกสั้นเบิดเด้อครับ ได้มกหนึ่งลังนี่
ถือแง่อยู่เนาะ
แม่น ถึงมาต่อลังหนาเด้อครับ ไปตุ่ม
เฮ้ย นี่นะกาบ
มากามเพิ่นว่า
มันอีนูปิ่ง
อืมปิ่งกินแสบๆโอ
กุ้งเด้อจ้ะอุ้้ย
ผักเนาะ
ปาด
เอาหุบเลยไหมโอ้ไปจกออกบ่ต้องหุบก็ได้ไปจกออก เอาปงไว้นี้ เดี๋ยวล้างไม้ครับ
อยู่ใกล้ๆกันหน่อยเนาะ
ไปไหนบ่บัด ไปทางไหน
ปลาลอยออกกันปะเนาะ
ฮึบ ออกโหลด
สวยเด้
อืมเอาแต่ตัวเอาได้นะ
ข้ายามหมองหน่อยเนาะ
แม่น
เนี่ยอยู่มากามคือเก่า โอ้
มาบมาบ
โอ้ยตัวกู
แซ่บ ก้อยแซ่บ
ก่อยเต้น ก่อยโคโยตีเพิ่นวะ
เบ็ดก็ใส่หม้องก็ใส่
อึบ กระปูเบาออกจากจุ่มน้ำลายเนาะ
ห้ำไว้ก่อนก็ได้น้องเพื่อน
นี่
เอาแต่กุ้งออก ขออนุญาตเลยเนาะ ขออนุญาตเอาออกก่อนเด้อครับ ใส่ใส่
ผักแท้
ขออนุญาตก่อนเด้อครับเพราะว่า เอาออกซอยกันก่อน
มันเนี่ย
น้องเพื่อนเอาออกครับ
โผดโผเนาะจ้ะ
ของแสบ
เสียบอยู่น้ำปูหมัก สามหลังเนาะจ้ะ
ครับสี่ต่อเด้อครับ นี่บ่น้องเพื่อน นี่บ่ ปลาหยัง
โอ้ยขาดเพิ่นละตุ
ขาดบ่
เอาไว้ทั้งหมด
ขาดก็ขาดตัว
เอ้า
โอ้
ขาดอยู่
ยัวยัว <laughs> นี่นี่ ตัวนี้เอาออกยากเด้อ เพิ่นว่าสิฮุบไปเรื่อยครับผม
แม่นจ้ะ ว่าเอาออกยากเนาะ
อดทนเลย ลังหนึ่งเด้อครับ
ปาดกอดกันอยู่ที่อ้าย นี่
เอายับเลย
โอ้ย
อ่า
ดูนะ
ปะ
ออกเลย
ออกกระชาก เอาแต่ทุกคนอยู่ เอาออกเลยอีกนะบ่เหลือมบ่ไหน
ใส่ได้อีกไหม
ใส่ได้
เอ๊ะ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 
พอได้กินอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ กรอบเป็นกำอยู่ อุ้ยโตกุ้งเนาะจ้ะ
แม่
แล้วล้างนั้นเลยอ้าย
ไปครับ
นี่บ่เนาะ
นี่
โอ้
มากินเด้อ
นี่อยู่ พูน
เอา มา
จ้าเป็นดวงดวง
เป็นดวงๆพุ่นละ หัว
ฮะ
หัวบ่
อ๋อเพิ่นออกทางปาก
ออกปากบ่
แม่น เพิ่นเตรียมออกเด้ แดดแห้งแล้ว
พอได้ปนอยู่เนาะ
จ้า
พอได้ปนอยู่ครับ ครับลังหนึ่งเด้อครับ
โอ้ยอ่ะ
ปลาซิวบ่
ทั้งปลาซิวทั้งกุ้ง
บ่ ระวังตามเด้
อุ้ย
นั่นน่ะตามเลย
มากลางก็มี
ตามเลย
โอ้ฮักแท้อ้าย
ฮะ
ฮักแท้
บ่
โอ้
โอ้ย
ยคักแท้
ตุ่มโยดตุ่มโยดตุ่มโยด
ปาด
ลังนี้บ่ต้องเอาออกไปหยัง เอาออกอยู่พุ่นเนาะ
จ้า
เอาหุบเลยอีแม่
แต่ว่าถือแน่อยู่เด้อจ้ะ
หุบหุบหุบ
อุ้ยคุณน่ะ
โอ้ยตุ่มโยด
เพราะว่ามีอีปูเนาะจ้ะ
ครับปะ
ปาดเป็นปุ่มอยู่ มองจากเส้นอ้าย สองเซนครึ่งตัวสิงามแน่เนาะ เป็นปลาซิวเขาบ่ เนี่ย <laughs> อุ้ย น้ำมองเป็นขาวๆเลยตัวละอ้าย ดีดีบ่ โตเป็นตะปิ่งคักเด้อจ้ะ ปาดพุ่นน่ะ แดดออกแล้วคือสิบ่หนาวเนาะ <laughs> มีแห้งจ่อย อุ้ยปลาซิวลอยขนาดได้ ฮะ อืมปลาซิว ลอยแซวอยู่ ถือคักอยู่เนาะจ้ะ
แน่อยู่
ฮะ
อีกแน่อยู่
แน่อยู่บ่ซ้ำนี่
หึ
แน่อยู่บ่นี่
อีกแน่อยู่
<laughs> ถือแน่อยู่เพิ่นว่า สามเส้นก็ค่ะเนาะ ระวังหลุดเด้น่ะ ปาด ส่ำนี้ก็ขึ้นบ้านยังเสือแล้วเนาะ ขึ้นบ้านยังเสือ
แท้แท้ ขี้เหงื่อ
ตัวงามคัก ปิ้งกินตำบักหุ่งตำบักถั่วเนาะจ้ะ ทอดก็แซ่บ กุ้งตัวอ้าย
อืมกุ้ง
กุ้งกุ้งกุ้ง
อืม
นั่น
ตัวงามเนาะ
แม่นจ้ะ
สวยเลย
มีบ่มีแล้วนี่เอาออกเลยเนาะ
บ่มีกระปู ออกได้อยู่ดอก
หลังใดมีกระปูเอาออกยาก
บ่ย้านหนีบ
บ่ย้านหนีบชืด เอาไปทอดเนาะอ้ายเนาะ เฮ็ดแป้งทอด
แซ่บอยู่ นี่เด้อครับหลังหนึ่ง
จ้าปลาลอยออก
ปลาลอยแซวเลย
ออกจากตุ่มติล่ะ เอ้ยที่ลอยอยู่ทางไหนเลย
ยกขึ้นมา
โอ้ย
บาด
ดูนะ ทั้งกุ้งทั้งปลา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ทั้งกุ้งทั้งปลาเนาะจ้ะ
มันไกลๆนะ
โหโห
เอาจกออกเลย เออคือคักลัง ก่อนใหญ่ๆเลย
ก็กระตามไป เอาออกยากแน่เนาะจ้ะ
อืม ค่อยออกไปสั่นละ สั่งผิดยังวะ
อืมขาจังสั่งไหม
หมดนาก่อน จุ่มกันหลังไหมครับผม
อ้าย
อะมานแล้วละมื้อนี้
เกาะเต็มเลยพี่
อือ
โอ้ยปวดพวกไทยลังนี่ ออกกับปะนั่น นั่นออกแล้ว โอ้
โอ้ย
ยเบิ่งทางใต้พุ่นออกแซวเลย โหดนอลังนี่ <laughs> ป้าดพุ่น ม่วนเลย โอ้ย เป็นกอบเป็นกำ
งามครับเนาะ
แม่นจ้ะ ส่วนมากเป็นกุ้งเนาะจ้ะหลังนี้เนาะ
แม่น
เอ๊ะเอ๊ะ ไป ยังไง
ครับหลังสุดท้ายท้ายสุดเด้อครับ
หลังสุดท้าย
จังไหน
นี่มีรถกุ้ง
มีอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะ
น่ะ
อุ้ยครับผม
เดี๋ยวเอาออกให้เบิ่งเนาะ
บ่ออกแล้วครับ
เพราะว่ามีกระปูจ้ะ
ครับเดี๋ยวสิเอากระปูออกก่อน ไป ไปสรุปยอดบาทนี่ ครับผมยอดได้ยอดมานเด้อครับ
ได้เวลาอวยกลับบ้านเนาะจ้ะ
ครับได้กุ้งได้ปลาซิว ได้ปลาขาวครับผม
ได้หลายเติบเนาะจ้ะ
ปลาขาว ผมบ่ทันได้ปลดเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้า
เพราะว่ารีบเมื่อแน่ก็เอาใส่สอบไปเลยครับผม
ก็สิเอาไปปลดอยู่บ้านเนาะจ้ะ
ปลดอยู่บ้านครับผมก็ได้หลายเติบอยู่เด้อครับ ก็สิได้ประมาณ สองสาม โลอยู่เนาะ
จ้ะ
ปลาขาวครับผม
ได้หลายเติบเนาะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้ส่วนมากใส่ตุ่มก็สิเป็นกุ้งเนาะจ้ะ
แม่นครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกๆการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทั้งในและต่างประเทศครับผม ขอเสียลาพระจากกขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมสมมุ่งมา่ปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้อำลาพระจากแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ